Notori ที่เวสเกตดูเลย แก้วน่ารักมาก ดูนี่ทรงน่ารักใสมากเลย โอ้โห นี่ก็จิ๋วจิ๋ว200 มิลลิลิตร เท่าไหร่กินแบบ3 ออนเนี่ยเหรอ เล็กๆ นี่โหน่ารักมากเลยแก้ว โหมันก็โอ้ยบางดูบอบบาง แต่น่ารัก 99 บาท นี่น่ารักกว่าแมว จะถึงบ้านมันเนี่ยจะแตกมันเนี่ย มีกาน้ำด้วย กาน้ำนี่ที่ชงชานะ เป็นพลาสติกอะ่ะ นี่แก้ว ชงได้เยอะหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่อะไรที่วางถาด
นิโตริสาขาเซ็นทรัลเวสเกตยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ทางนิโตริมีโปรโมชั่นสำหรับเปิดร้านใหม่
แก้วอะไรเนี่ยกาน้ำชาพร้อมที่กรอง one cup tea mug
มาแจ้งกับทางคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าของใช้และของตกแต่งในบ้าน ตั้งแต่ 1,500 บาทขึ้นไป
นี่ก็มักนี่ก็น่ารัก
จะได้รับกระเป๋า shopping bag ของทางนิโตริ และในส่วนของสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่มียอดสั่งซื้อตั้งแต่
นี่อะไรอ๋อใส่เบียร์ ใส่เบียร์เย็นๆนะ
15,000 บาทขึ้นไป จะได้รับส่วนลด
ไม่กิน ไม่กินเบียร์มีที่เปิดด้วยเอาที่กรองชา 69 บาทเหรอ
5% ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2566
ร้าน 60 บาทก็ 60 บาทไหม เดี๋ยวไปดูที่อื่น แก้วเต็มเลย อุ้ยแก้วนี้ก็น่ารัก ตูดเป็นลายเหรอ โอ้เป็นเพชรเลย 179 โอ้ น่ารักจัง โอ้โห นี่ใบเล็กก็มี 149 ไม่น่าเป็นพลาสติกเลยนะ น่าจะเป็นแก้วๆหน่อย โอ้กินแล้วอาจจะอร่อยขึ้น 10% เอานี่ดีกว่า นะ อร่อยขึ้น 10% ก็ยังดี ดื่มแล้วน้ำจะเย็นขึ้นไหม นี่นะ อันนี้น่ารักจังเลย หลอดก็น่ารัก หลอดเล็ก ดูดแล้วก็จะเย็นปาก <laughs> 5 หลอด 149 อู้ถาดใส่ ขนม ใส่สลัด โอ้ นี่ก็น่ารักช้อน จานนะ จาน แม่แก้วนี้ไหม
ไม่เอา
กินแล้วอร่อย ตูดเป็นสีสี
แค่
อุ้ยถ้วยน่ารักจัง
แค่พลาสติกเป็นพลาสติกด้วยนะ
เออ มี
แค่มันสวยอะอะไร
แก้วสวยดี ถ้วยข้าว โอ้ลายมังกรเลยปีหน้ามังกร
เป็นใครอยากกินข้าวสวยทำข้าวสวยใส่ในนี้แล้วกิน
บางเบา ฮะ อร่อยขึ้นนะ กินแล้วอร่อยขึ้น
กินแล้วอร่อยขึ้นแน่ๆเลย
ถ้วยนี้ก็น่ารัก ถ้วยซุปไหมเอาแก้วซุป อุ้ยบอบบางนะ แต่น่ารัก มีดกินสเต็กมันน่ารักเชียว ช้อนส้อมขนม โอ้ยเราต้องล้างเองแก้วพวกนี้เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปทำไมเอาต่อเป็นเซตแม่ โอ้นี่ ลายชิปเดลนะโอ้โหสี โอ้โหตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้น 10% มีกล่องอ๋อนี่ขวดใส่ซอส น้ำสลัดนะ ก็แป้งกินคนเดียว ใครจะกินก็ไปหยิบนี่น่ารักเชียว อีกหน่อยจะกลายเป็นตู้เก็บของที่บ้านได้ แผ่นรองจานน่ารักมากต้องให้น้องการมาดูอาจจะต้องเปลี่ยนแผ่นรองจานมันก็ได้นะ ลายแมวไม่เมียวเมียวเมียวหนาอยู่ จับไม่ได้หนามาก อยู่ได้หลายปีหนามาก โอ้สีขาวไม่ต้องเลยเลอะ รักความสะอาดกันมากที่บ้านโอ้มีหลายลายเลย โอ้นี่อะไรอ่ะอุปกรณ์ห้องน้ำ อุปกรณ์ห้องน้ำก็มีโอ้นี่ตั้งที่ตั้งเตารีด999ไม่เอาแล้วเราซื้อเครื่องกรองน้ำมาเสร็จเรียบร้อย เอา แม่บอกไม่เอาแก้วพลาสติกไปทำไม นี่ก็คือโซนห้องน้ำแน่ๆเลย เครื่องทำความสะอาด อ๋อโอ้โหผ้าเช็ดตัวอ๋อเป็นอุปกรณ์ในบ้านนะ ร้านนี้ร้านชื่ออะไรนะ นิโตริเหรอโอ้นี่อะไรอ่ะ แปรงขัดเท้าเหรอ อ๋อ คงจะเด็กจะกระดือนะ อันนี้เป็นแผ่น นี่ฟองน้ำนี่ แผ่นบังในห้องน้ำนี่สีสี โอ้เยอะจัง หิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่า นี่หมอนเหรอโอ้สีโอ้รองเท้าลายอลังการอลังการ มีเบาะด้วย เบาะนั่งพิงมีม่านโอ้ม่านสีน่ารักเชียว หมอน ปลอกหมอน ลายน่ารักอ่ะ โอ้บ้านต้อง ฟรุ้งฟริ้ง นี่ก็อุปกรณ์อ๋ออี เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งนะตัวออ่าง <laughs> อุปกรณ์ก็มีครบอ๋อไปทำเองนะ เราเคยทำเองที่บ้านนะปรากฏว่าสั่งเขาน่าจะถูกกว่า มาทำเองเนี่ยโอ้โห เสียแรงด้วยแล้วก็แพงด้วย เก้าอี้ นี่อะไรโต๊ะฮะ อุปกรณ์ในบ้านนั่นเอง โต๊ะ โอ้โห มีเตียง2ชั้นด้วยกันเนี่ยพี่วันน้องรันอยากได้เดี๋ยวดูซิเท่าไหร่ นี่เก้าอี้นักการต้องชอบ นี่นักการดูนะมีเก้าอี้พวกนี้เผื่อเอาไว้เล่นเกม เก้าอี้นักการเล่นเกมแพงมากๆเลย เห็นแล้วตกใจ นั่งเป็นกิจวัตรอ๋อไม่ไม่นั่งตอนเล่นเกมอย่างเดียว โอ้นี่เป็นเตียงเหรอ เตียง2ชั้น ที่เก็บของอยู่ข้างล่าง ถ้าพื้นที่น้อยล่ะ ก็ต้องเตียงอย่างนี้เหรอ โอ้ เต็มห้องพอดี 15,000 โอเค ราคาไม่ต่างกับที่อื่นนะ ราคาไม่ต่างกับที่อื่น ไม้อะไรเนี่ยฮะ 20,000เลย ไม้อะไรคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั่วไป เก้าอี้สวยดีนะ อ๋อ มีโซนเกมด้วย โต๊ะสำนักงานเหรอ โอ้ โต๊ะนี้น่ารัก ไม่แพงนะ 2,700 แต่ว่าได้อะไรบ้าง แต่คงต้องประกอบ อ๋อ นี่ชุดนี้ 699 อันนี้ 2,700 นะ โอ้โห หลายชิ้นประกอบกัน คนละราคา อ๋อ ห้องนอนนะ ไม่เอา เราไม่ดู เรามีแล้ว อ๋อ เตียงเอียงได้ เอียงได้ เตียงคนป่วยเหรอ เตียงนอนดูทีวีเล่นๆใช่ไหม เตียงไฟฟ้านะ 21,900 โอเค มีน้ำหอมด้วย มี ก็คือบ้านนั่นแหละ บ้านคือบ้าน อุปกรณ์ในบ้าน มีบ้านสักหลังอยากจะตกแต่งก็ลองมาดูได้ ราคาก็ตามราคานะ อุปกรณ์ก็ดูดีอ่ะ จับดูแต่ละชิ้นก็แข็งแรงดี มีพัดลมด้วย อาจจะตัวเล็กไปนะ ถ้าไว้ในบ้าน พกพา นี่ก็อะไรอ่ะ ที่นี่เวสเกตนะ เพิ่งเปิด กระบอกน้ำ นี่อะไร ตะขอเหรอ ฮะ อ๋อ นี่คืออะไรพลาสติกนะ เขามีรูปนี้ด้วย ให้เด็กใช้ไหม ให้เด็กถือแล้วตกไม่แตกอ่ะ <laughs> มันเป็นพลาสติก ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ราคาแบบ โอ้โห รุนแรงมาก พลาสติกเองอะ ทำไมราคาเธอแรงอย่างนี้ จะใส่น้ำร้อนจะเป็นไรหรือเปล่า อ่านว่าอะไร อ่านไม่ออก คืออะไร น่าซื้อนะ ถ้าใช้น้ำร้อนล่ะเป็นยังไงนะฮะ 110 องศาเหรอ อ๋อ ซื้อดีไหม ซื้อดีไหม อยากได้อยู่ที่กรองชา ของที่บ้านมันเล็กไปหน่อย เดี๋ยวไปตัดสินใจอีกทีนึง เนี่ยแต่ก่อน พ่ออยากได้มากเลยอันนี้ อยากได้พลาสติกไม่อยากได้เหล็กนะเหล็กมันแบบสนิมจะขึ้นอะไรพวกนี้พ่อเขาก็กลัว หาพลาสติกตั้งนานไม่เจอนะ นี่เจอแล้วพ่อ เอาไป เอาไปเลยฟิว <laughs> อ๋อเพิ่งรู้ว่าแก้วอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะ ใส่แก้วร้อนก็ได้แก้วเย็นก็ได้ เออ เอาอย่างนี้แก้วที่บ้านเราก็ทำได้สิ มีเหล็กเต็มเลย อ๋อ โอเค อะแดปได้ ตอนนี้จะปากกว้างหน่อย ใส่อะไรก็ได้ โอ้ ง่ายเลย เอาก็เหมือนอย่างนี้แหละ แต่นี่เป็นทรงแก้วมัก ติดใจแก้วนะ แต่ละใบติดใจทุกใบเลย นี่เป็นเหล็กอะไรอะ เป็นไม้อะ อ๋อ มันเป็นเหล็กลายไม้ เหล็กลายไม้ two way นี่ two way ทำไมอ่ะ ทำไมนี่ three way ไหนละ ทำไม three way นะ ทำไม three way อ่ะ คืออะไร ฮะ อ๋อ ดื่มก็ได้ ใส่เย็นก็ได้ ใส่ร้อนก็ได้มั้ง <laughs> เนาะ แต่นี่ดื่มไม่ได้เหรอ เป็นที่ใส่อย่างเดียว อ๋อ ใส่แก้วเย็นอย่างเดียว อ้าว ก็กินได้นี่ ใส่น้ำแข็ง คืออะไร two way โอเค ไปดีกว่า นี่ขายที่นอนด้วย น่าซื้อมาก เพียง 30 วินาทีเท่านั้น ทำไมเหรอ ช่วยให้ชีวิตคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น Encool คือเทคโนโลยีช่วยลดความร้อนจากร่างกายได้โดยง่ายดาย โดยใช้เนื้อผ้าที่เย็นสบาย อ๋อ นอนแป๊บเดียวก็เย็นเนี่ยเหรอ เออ น่าซื้อต้องเรียกนักการมานะไอ้ของพวกเนี้ย ลดอับและชื้นสำหรับคนที่กังวลเรื่องอากาศไม่ถ่ายเท มีนวัตกรรมนะ โอ้โห หนึ่งชิ้นใช้งานสองแบบ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ การแค่นอนนะ มันยังจะมีอะไรอีกเนี่ยฮะ เหรอ อ๋อ นึกว่าแค่นิ่มอย่างเดียวนะ นี่แบบ เทคโนโลยีแบบ ขจัดความร้อนออกจากร่างกายได้โดยง่ายดาย น่าลองจัง เอาอะไรดีล่ะ หมอนไหม เดี๋ยวให้ลูกๆมาดู เดี๋ยวถามลูกๆก่อน เอาหมอนไหมลูก อ๋อ ต้องซื้อปลอกหมอนสิ อันนี้ผ้านวม ต้องซื้อปลอกหมอนผ้านวม มันเป็นผ้าที่ เอามาคลุมนะ อ๋อ เอามาคลุม อ๋อ โอเค ไม่แพงมากนะ 349 เดี๋ยวไปถามลูกๆก่อน โอเค น่าสนใจจังเลย ครบจบในชิ้นเดียวทำไมผู้หญิง สวมใส่699อ๋อเย็นสบายโอ้ผ้านิ่มๆเลยยังกับผ้าชุดว่ายน้ำ ทำไมใส่แล้วเย็นสบายเหรอใส่เที่ยวได้ไหม ได้มีเชือกผูกด้วย โอ้โห ทำไมคนขี้ร้อนเหรอ อ๋อเหมาะกับเมืองไทยมากนะ ใส่แล้วเย็นเนี่ย โอ้น่าลอง ใส่ไปรับลูกอ้าวเหลือแต่เบอร์ L ดิฉันไซส์ไม่ L นะคะนี่เปิดนานแล้วเหรอเหลือแต่เบอร์ L เนี่ย ฮะ โอ้ อดโอ้นี่อะไร นึกว่าปีกองกอยแปะอะไรที่หัวเนี่ยสีเหลืองๆนี่อะไรเอานี่ก็อร่อยรากบัว โอเค โอ้โหน่ารักเลยร้านค้า ขายอะไรมั่ง นี่อุปกรณ์มีกาน้ำด้วย อุปกรณ์ครัวมีครบแล้วใครชอบทำครัวก็ต้องมาดูนะ โอ้นี่ใส่อะไรน้ำมันเหรอที่กรองหอกระดาษกรองน้ำมัน เทซะจอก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 เลย โอเคฉากน้ำมันกระเด็นแม่ฉากน้ำมันกระเด็นแม่ ดูฉากแต่อันเล็กไปหน่อย อะไรอะ หมอนเอาไปทำไม
ไปนั่งเปลี่ยนน้ำหนัก
นี่คริสต์มาสเหรอไม่ต้องกลัวไม่ลื่นนะดูดิแก้วที่เราหยิบเมื่อกี้ไหมไม่ลื่น แต่ถ้าวางเนี่ยลื่นนะ ต้องเป็นไม้ของเขาเท่านั้นนี่ให้เด็กถือได้เลย ลูกๆถือแก้วน้ำมาให้แม่หน่อย เอียงยังไงวิ่งยังไงก็ไม่หกต้องลองต้องลองเอ้ยแก้วใบอื่นได้ไหมเนี่ย อาจจะได้ถาดไม้ไม่ลื่น
เอาเด็กๆเนี่ยไปไว้เด็กๆมาตรงนี้
อ๋อ โอ้ถาดใบนี้399เนี่ยฮะ
เนี่ยเอาไปไว้ในห้องน้ำเด็กๆจะได้ไม่ลื่นเวลาอาบน้ำ
โอ้นี่ก็สบายนะ
มันใหญ่ไปอ่ะ
เปลี่ยนสไตล์ไงนั่งเตี้ยๆบ้างจากการนั่งสูงๆ
ลองไปนั่งดูตอนนี้นั่งไม่ได้
เตี้ยเลย ฮะ ความสูงก็แบบไม่สูงมากนะ
เรามันมี
เตี้ยๆเลย
โต๊ะแบบ
แม่ลองนั่งสิ งอเข่าไม่ต้องนั่งหรอก เดี๋ยวเลอะ พรมเขามันมีพรมนะพรม เก้าอี้ไม่สูงอะที่เนี่ยสบายๆสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหม โซฟา แผ่นกันลื่นลายน่ารักน่ารักนะไม่กล้าเหยียบเลย
ไว้ในห้องน้ำตรงห้อง
โอ้มีอะไรลดแรงกระแทก <laughs> และป้องกันเมื่อยล้า โอ้ ก็คือนวัตกรรมทั้งนั้นน่ะนะถ้าซื้อไปเหยียบก็สบายโอ้นิ่ม มันคืออะไรอะแผ่นอะไรอะพรมเช็ดเท้าในห้องครัวเหยียบไปก็สบายเท้ายืนนานเหรอ แม่ครัวต้องบอกนะแม่บ้านแม่ครัว
ยืนนานยืนนาน
ยืนนานเนี่ยเขาบอกยืนเนี่ยนิ่มเห็นไหมลดแรงกดและป้องกันเท้าเมื่อยล้ายืนสัก10 ชั่วโมงก็ได้ พรมในห้องครัวนะ1 เซนติเมตรน่าลองนะแม่ลองก็ได้ เอาไปยืนทำกับข้าวตอนเย็นๆอ่ะ มีหลายลายลายกาแฟก็มี
โอ้ย
อ๋อนวัตกรรมนวัตกรรม
ก็ความเร็ว
แผ่นนี้ 699แผ่นใหญ่มากแผ่น1,500
นี่ก็
ฮะเอาลายสีดำเถอะสงสารเดี๋ยวไม่สวย นี่มีอะไรนี่ด้วยชุดกันเปื้อน อะไร สนุกกับการทำอาหารนะพิมพ์ผิดนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาแก้เอา อันนี้ก็ ในห้องน้ำมีหลายไซส์เลย อะไรนะ ครบ1,500ได้กระเป๋านะเขาบอก อย่าให้ครบเลยถ้าซื้อก็ต้องให้ครบอ่ะ
เอาลายนี่ดีกว่าเนาะ
นี่1,500นะใหญ่มากเลยนะแม่ดูก่อนแม่ดูตัวเลข45 คูณ 180อันไหน
นี่คุณ 120
45 คูณ 180เนี่ยสีส้มสีส้มนี้
ยาวเลย
45ไปถึง180ถึงสีเขียวยาวเกินเปล่า
เออยาวเกินยาว
เอาแค่45คูณ 120พอ เล็กๆนี่ อันนั้นยาวเกิน120พอ
เดี๋ยวนี้ด้วย
ไหนเครื่องโกนขน ขนทั้งหลาย เล็บขนตาขนแขนเล็บอะไรขนคิ้ว
คิ้วไม่มี ไม่มีคิ้ว
นี่ไงการที่กันคิ้วไง นี่อะไรอ่ะผ้าเช็ดทำความสะอาดทิชชู่อ่ะ ชอบอันนี้ชอบอันนี้อะไรเนี่ยลบดิ ฟองน้ำ เหมือนที่เหยียบเมื่อกี้เอาจับดิ
อืมเห็นน้องซื้ออัน
ต้องให้มือล้างจานที่บ้านมาดูเองว่าชอบไหม
เอาเล็กๆ
ฮะจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะ เอาทุกอย่างไม่ได้นะรับฟรีกระเป๋าช้อปปิ้งออนไลน์ใหม่ ใบใหญ่เกิน อยากได้ใบเล็กๆนะ
แต่น่าจะเอาที่เดียว
ฮะ ใบนี้ใส่อะไรอ่ะแบกลำบากมาก ขอเป็นใบเล็กได้ไหมอ๋อถ้าลมพัดแรงๆเนี่ยเหรอ <laughs> พูดเองตลกเองลมพัดฟิว เวสเกตซื้อลด 5% เมื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ 15,000 ขึ้นไปอ๋อไม่ได้ซื้อนะคะเฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านนะล้นแล้ว ซื้อแก้วดีกว่าจะได้ครบราคา 1,500 ช่วยแม่ซื้อช่วยแม่ซื้อ เพียง30วินาทีเท่านั้นเพียงแค่สวม เบ้ามุมที่นอนแล้วดึงปล่อยออกนะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ นี่เห็นในกระดาษนะ แต่เอานี้ดีกว่าที่ทำความเย็นแบบห้อยคอ เอาอันนี้ละกันแก้วไม่เอาแล้วเอาที่ห้อยคอแล้วกัน โอเคปะเอาตะกร้าละเหนื่อยมันใหญ่เกินไปแล้วไปค่ะนี่อะไรที่วางตะเกียบ Cool Touch กลับด้านได้ เนี่ยเหรอ เหมือนโฟมเลยอ่ะแต่นิ่มมากเลยนะ โอ้แล้วแต่คนชอบเลยล่ะ อันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ นี่คลุมใช่ไหมอ๋อ นี่ข้างใน เป็นอย่างนี้ข้างนอก โอ้ 1,200หมอนมีหลายแบบมากนะ มีลูกนี่มันก็แข็งๆ แต่ว่าเป็นคลื่นทรงคลื่นอย่างที่เขาบอกเนี่ย รูปทรงพิเศษ อ๋อ นี่ก็น่าสนใจนะ รองคอนะ ตรงนี้ไหล่เหรอ บ่า นี่ปลอกหมอนนิ่มเม็ดบีด แรงต้านต่ำเม็ดบีดแรงต้านต่ำแข็งอ่ะ ป้องกันกลิ่นแรงต้านต่ำกลิ่นอะไรเหรอ กลิ่นหัวเหรอ นี่ก็ <laughs> ใส่อะไร เม็ดกาแฟเนี่ยเหรอ เมล็ดบัควีท มันจะนอนยังไงเนี่ย อ๋อ นอนในสปาเนี่ยเหรอ อ๋อ อย่างนี้เป็นหลอดนะ ใส่หลอดอ่ะ <laughs> โอ้แล้วแต่คนชอบ คนที่หนุนเท่านั้นที่จะมาซื้อได้ เดี๋ยวโอ้นี่อะไรหา ผ้าปูไม่เจอ หมอนนี่ก็มีอีกรุ่นซีเล็ก พรีเมียม โอ้โห แต่อันที่จับอันแรกๆนิ่มกว่า นี่อะไร หมอนยางพารา มอรองรับไหล่โอ้โห ดีอย่างนี้มันดีอ่ะเขาน่าจะให้ลองสักวันนะ 2-3 วันแล้วก็มาคืนได้ถ้าไม่ชอบ ราคาสูงอย่างนี้ต้องขอยืมไปนอนหน่อย ถ้าชอบเดี๋ยวจะมาซื้อนะ หมอนไซส์ปกติ อ๋อเนี่ยปกติ เออ นิ่มดีนี่ โอ้ โรงแรมเหรอ hotel style อ๋อ ดีเลย น้องรันชอบไหมลูก โอเค อันนี้ เอาต้องอันนี้ ไซส์ปกติ ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ มีทุกไซส์เลยไม่แพงด้วย ไม่ถึงพัน เค โอ้โห มีเหมือนโรงแรมเลย <laughs> โอ้ ยาวๆ นอน2คนงี้หรือเปล่า เด็กๆ2คน เตียงเล็กๆ โอเค ดีเลย ดีเลย ชอบหมอน ถ้าในร้านที่ถามว่าชอบอะไร ชอบหมอน แก้วน้ำนะ แล้วก็อะไรที่มันแบบมีเทคโนโลยีชอบ ที่ใส่เทียนนะ มี2ชั้นด้วย แล้วแต่เราจะอะแดปเลยนะ แต่มันต้องติดกัน
เขาทำหิวข้าวนะเลย
ฮะ นี่น้ำหอมหอมหอมเลย เอาเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เจอที่รองคอเย็นๆเลย
ถามเขา
อยู่ไหนล่ะ อันนี้อยากได้อันนี้ด้วยเนี่ย ที่เหยียบแบบเมื่อกี้ น่าจะกระจักกะจีเท้าดี สองฝั่ง ลื่น แปรงขัดเท้า โอ้ มีที่ชั่งน้ำหนักด้วย อ่านไม่ออกชั่งอะไรได้บ้าง ต้องถามเจ้าหน้าที่นะ หาที่รองคอให้ได้ก่อน นี่อะไร เอาที่ทำเล็บ อบเล็บเจล
กระจกไฟฟ้า
นี่ 199เอง มือสองก็ไปโอ้
อันนี้เท่าไหร่
โอ้มีลมด้วยอ่ะ
มีไฟอยู่ข้างในด้วย
อะไร ไม่จะไปส่องหน้าทำไม
ทำใส่ทาแป้ง
ฮะ
ทาแป้งสองหน้า
โอ้เทียนหอมไหมอ๋อ ไปละแม่เริ่มหิวข้าวละไปดีกว่าไม่เจอก็ไม่เจอไปตะกร้าอยู่ตรงโน้น แมวไม่เมียว ไปแล้วนะแมว ไปแล้วนะแมว ของตกแต่งบ้านมีต้นไม้ขายด้วยโอ้กรอบรูป มีทุกอย่างนะอยู่ในที่เล็กๆข้างใต้นี้ ไปอ้าวนาฬิกากระจก